แซ่บ พลาซ่า
ค่ะพวกเราแซ่บพาซ่าใกล้จะสุดสัปดาห์กันแล้วค่ะวันนี้เราเลยมีร้านอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยที่หาทานยาก
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่า อืม
รวมถึงขนมไทยโบราณมาแนะนำคุณผู้ชมกัน
โอ้โห
อย่างเช่นแกงนพเก้ารู้จักไหมจ๊ะ
ไม่รู้จักครับ
ขนมอินทนินรู้จักไหมจ๊ะ
อันนี้ก็ไม่รู้จักจะรู้จักได้ไงขนาดพี่ฝนผมยังไม่รู้จักเลย
อ่ะ โอ้ยรู้จักพี่สิ
อ๋อ <laughs> ทำได้กันมาปีกว่าแล้วรู้จักครับ
จ้า เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปทำความรู้จักแล้วก็พาไปชิมด้วย
ถูกต้องจุดเด่นไม่ได้มีแค่อาหารครับเพราะบรรยากาศที่ร้านน่าสนใจมากเดี๋ยวเรามาดูกันไปพบกับคุณบุชและคุณแพมก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชั
สวัสดีคร บคุณท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มีของมาแจกกันอีกแล้วครับนั่นก็คือหม้อทอดไร้น้ำมัน
ม ค่ะ
Air Fryer จาก Smart Home แพมผ้มอยากได้ต้องทำยังไงบ้างครับ
วู้ฮู อยากได้ใช่ไหมง่ายๆเลยค่ะสแกน
ใช่
QR code นะคะส่งรายชื่อตัวเองเข้ามาในรายการเราเลยนะคะพร้อมเบอร์โทรใครรับสายพี่น้ำฝนนะได้รับไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมัน
โอ้โห
แต่ว่าเธอไม่ต้องส่งนะเราเป็นพิธีกรให้ท่านผู้ชมก็พอแล้ว
เหรอครับ <laughs> โอเคอุ๊ยแพมผมอยากถามหน่อยทำไมผมกับคุณยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมไม่ได้กินอาหารตรงนู้นน่ะ
นั่นนะสิดิฉันจะบอกว่าดิฉันชินแล้วค่ะเดี๋ยวสักพักบุชก็จะชิน
ชินแล้วเหรอ เหรอครับผมทางนู้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปที่ฝนกับป๊อปปี้กันดีกว่าครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณอุ้ยครับจากเจ้าของร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนมครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะสวัสดี่
สวัสดีครับ
ะพี่อุ้ยถามก่อนเลยว่าทำไมต้องชื่อร้านกะทิคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เพราะว่า พี่ต้องการทำอาหารไทย
อ
ก็เลืยไปคุยกันว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยกะทิเนี่ยจะเป็นส่วนผสมหลักเลยของอาหารไทย
ม อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือขนมก็จะมีกะทิเป็นส่วนผสมสำคัญค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นจุดเด่นของที่ร้านเนี่ยมันคืออะไรครับ
จุดเด่นของที่ร้านนะคะ เราก็จะเป็นอาหารไทยที่เป็นอาหารพื้นบ้าน หาทานยากๆ
อืม
แล้วก็มีขนมแล้วก็ในหลาย ๆ เมนูจะมีกะทิเป็นส่วนผสมอยู่นะคะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าอาหารคาวบางอย่างเราก็ไม่นึกว่าจะมีกะทิอยู่ในนั้นเนาะ
แอบๆอยู่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เดี๋ยววันนี้ดูว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะงั้นเริ่มแนะนำเมนูแรกให้เราหน่อยครับผมพี่อุ้ย
ค่ะ เมนูแรกเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากทางนู้นก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณป๊อปปี้ก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่าต้มจิ๋วนะคะ
ผม นี่นะครับช่วยกล้องนะฮะนี่เดี๋ยวช้อนให้ดู
ต้มจิ๋วค่ะต้มจิ๋วจะเป็นต้มคล้ายๆกับต้มยำแต่ไม่ใส่เครื่องต้มยำนะคะ
นี่แบบนี้
อ้าวแล้ว มันแต่รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างนั้นน่ะเหรอคะ
รสชาติใช่ค่ะน้องฝนจะใช้ ใบกะเพรากับใบโหระพา
อ๋อ
เพิ่มกลิ่นและรสชาติแล้วก็จะมีความเผ็ดความเปรี้ยวคล้ายๆต้มยำ
อืม เห็นบอกว่าจริงๆทานแล้วมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของอย่างเช่นคนที่เป็นหวัดเพราะใบกะเพราก็จะมี ฤทธิ์ในการขับลมนะคะเป็นสมุนไพรไทยเราค่ะ
อืม ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณป๊อปปี้
ผมเอาตรงนะตกใจ มีความคล้ายโป๊ะแตกนิดนึง นะฮะคือมันมีความเปรี้ยว
อา
เผ็ดแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันกลมกล่อมแล้วก็กลั้วอยู่ในคอเนี่ยผมทำให้รู้สึกว่าเวลากินนะแล้วมันสดชื่นนะ
อา
แล้วก็อร่อย ต่างกับความรู้สึกที่ตอนแรกคิดว่าเป็นแกงจืดแน่เลยกินแล้วจะต้องไม่เปรี้ยวไม่เค็มไม่เผ็ด
เนาะ หน้าตามันเหมือนแกงจืดแต่ว่าใครจะรู้ว่ารสชาติเหมือนต้มยำอันนี้คุณผู้ชมต้องไปหาทานได้ที่ร้านเลย
ใช่ ครับผมต่อมาเลยฮะอันนี้
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่าแกงนพเก้าค่ะ
อ๋อ
แกงนพเก้า
แกงนพเก้าชื่อบอกว่านพเก้าก็จะมีผักทั้งหมด9ชนิดที่อยู่ในนี้นะคะ
โอ้โฮใส่ไป 9อย่างเลย
อืม
ค่ะ
เหรอคะ
แล้วก็จะต่างจากแกงสมัยปัจจุบันก็คือจะมีความเปรี้ยวเนื่องจากจะมีการบีบน้ำส้มซ่าลงไปในแกง
อืม
อ๋อ
นพเก้านี้ด้วย
ส้มซ่าเอา
อ๋อ
ค่ะผลส้มซ่า
จริงๆมันเราแทบจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำมันเป็นอะไรที่แบบมีความเป็นไทยโบราณมากๆ
อืม
ใช่ค่ะค่ะ
จริงๆอะ
ไปที่ร้านนี่กุ้งให้อย่างนี้เลยป่ะครับ
ให้อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โหใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะนี่คือกุ้งแม่น้ำนะ
ใหญ่ๆอย่างนี้เลยใช่ค่ะ
โอ้โห นี่คือน่ารับประทานมากผมบอกเลยมีโอกาสต้องไปทานจริงๆ
โอ้น่าทานจริง
ค่ะ
นะอ่ะเรามาต่อที่เมนูกุ้งกันต่อเลยครับอันนี้
เมนูนี้พอกุ้งนี้แล้วก็ต้องมามีกุ้งทอดซึ่ง เมนูชื่อว่าแซงว่าค่ะ
แซงว่า
แซงว่า
ที่เป็นแซงว่านี่คือจริงๆชื่อเขามีเหตุผลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแซงว่าเนี่ยเราจะเสิร์ฟพร้อมจริงๆแซงว่าเนี่ยเราเสิร์ฟพร้อมกับปลาดุกฟูแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำนะคะแล้วก็น้ำยำที่เป็นน้ำยำซึ่งมีตะไคร้มีขิงแล้วก็มีสมุนไพรไทยอยู่ในนั้น
ครับ อ
อาแซงว่าเป็นกุ้งแต่จริงๆแล้วมีปลา
ืม
มีปลาดุกฟูด้วยใช่ค่ะ
ดุกฟูด้วยนี่แหละชื่อเขา
นะครับโอ้โหงั้นเดี๋ยวเวลาจะไม่พอเอา
อะต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปเลยครับ เบนนี่ฮะ
ปลากระพงโบราณค่ะ
โบราณยังไงคะ
โบราณเพราะว่าน้ำยำของเราอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะเรียนไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในน้ำยำของเราเนี่ยแอบมีกะทิอยู่ด้วย
ค่ะ โอ้เฮ้ยปกติเรากินปลากระพงทอดอะน้ำยำมันจะไม่มีกะทิไง
ใช่แทบไม่มีเลยอันนี้คือผสมลงไปด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะต้องลองทานอีกเช่นกัน
ต้องให้คุณผู้ชมไปลอง
อา
เอ
สืบค้นดูว่า
อ
เออ
มีอยู่ในเมนูนี้ไหม
แต่ไม่ได้มีแค่อาหารไทยที่เด็ดของหวานก็เด็ด
ค่ะ
เออของ
ได้
เริ่มให้ผมหน่อย
ว่างด้วย
เริ่มจากของว่างใช่ไหมคะก็
ค่ะ
เพิ่มความสดชื่นบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะก็มี
ค่ะ
ครับ
ปลาแห้งแตงโมนะคะแตงโมสดชื่นอยู่แล้วเอามา
อืม
ค่ะ
ทานพร้อมกับปลาแห้งที่มีหอมเจียวทอด๊
โอ ยอันนี้จะบอกว่าถ้าตอนสมัยคุณยายยังอยู่คุณยายจะชอบทานแตงโมกับข้าวเลยแหละ
ใช่ค่ะ
เออ
คนสมัยก่อนเขาชอบทานผลไม้กับข้าวอา
พ่อผมก็ยังกินอย่างนั้นอยู่เลย จนแม่ผมทำกับข้าวมาพ่อไม่กินเลยกินแต่แตงโมกับข้าวงงมาก
กินแล้วเย็นชื่นใจหา
<chuckles>
เออ
ค่ะ
ทานยากด้วยแต่ที่ร้านมี
ค่ะ
และตรงด้านนี้ล่ะคะพี่อุ้ย
นะฮะ
อันนี้ก็เรียกว่าม้าห่อนะคะ
คะ หือ
ค่ะ
มาห่อ
โอ้อันนี้หายากมากคุณป๊อปปี้ไม่เคยทานใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะผมเนี่ยเตรียมช้อนรอเลยขออนุญาตนะครับนี่ช้อนกลางนะ
ลองหน่อยลองหน่อยเออ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
มาห่อนี่จริงๆแล้วคือข้างบนที่วางอยู่บนสับปะรดคืออะไรอะคะพี่อุ้ย
เป็นไส้ซึ่งทำจากถั่วแล้วก็หมูนะคะแล้วก็คล้ายๆกับไส้ของสาคูไส้หมูอะค่ะ
อ๋
อืม
เพราะว่าคนโบราณเขาเห็นว่าผลไม้ชนิดใดที่เปรี้ยวเขาก็จะตัดความเปรี้ยวแล้วเพื่อให้ทานผลไม้ชนิดนั้นได้เขาก็เอาไส้มาห่อมา
อ ค่ะ ว้าว
วางไว้บนผลไม้ชนิดนั้น
เห็นด้วยกับคุณอุ้ยมากๆความหวานของตัวเนื้อใช่ไหมฮะ เนื้อหมูหรืออะไรต่างๆเนี่ยู
หม
ค่ะ
มันตัดกับความเปรี้ยวของสับปะรด
กับความเปรี้ยวของสับปะรด
มันทำให้รสชาติสองอย่างเนี้ยมันเข้ากันแล้วกินไปสดชื่น
ค่ะ ค่ะ
เอ
ค่ะ
อร่อย
อมาถึงขนมไทยกันบ้างมาที่นี่บอกเลยว่าห้ามพลาด
โอ้โห อืม
ค่ะ
อันนี้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นขนมที่ชื่อว่าอินทนิลค่ะ
แค่ชื่อก็ไม่เคยได้ยินแล้วค่ะ
อ่ะถูก
ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน้าตาชัดๆหน่อยว่าข้างในเขาเป็นแบบนี้เขาทำจากอะไรอะคะพี่อุ้ยขา
อันนี้เราใช้แป้งกับใบเตยนะคะมากวนนะคะ
อืม
แล้วก็กวนอย่าง กวนไว้ตลอดเวลาเลยแล้วก็มาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำกะทิซึ่งน้ำกะทิเนี่ยเราอบควันเทียน
อืม นี่แบบนี้เลยนะ
โอ้
ค่ะ
ยแสดงว่า
อุ๊ยเห็นอย่างนี้ต้องขอชิมนิดนึงได้ไหมคะไม่ไหวแล้วขออนุญาต
ความยากของเมนูนี้คือต้องกวนตลอดเวลา
กวนตลอดเวลาค่ะ
แบบว่าอย่างผมนี่ได้ไหม
อ้าวได้เลยนะกวนตลอดเวลานี่ป๊อปปี้ได้
พี่ฝนเดี๋ยวก่อนอันนั้นมันกวนประสาท
อ้าวเหรอ
หมายถึงว่าต้องมีแรงในการกวนตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
พี่ฝนแซวจนพี่ฝนยังไม่ได้กินเนี่ยคิดดูแล้วกันนะฮะ เป็นไงโอ้โหนี่หน้าบานฉ่ำขนาดนี้
อืม
อธิบายให้เราฟังซะหน่อยสิคุณแม่
อร่อยมาก นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทานขนมอินทนิลตอน
อืม
ค่ะ
แรกเห็นหน้าตาเอ๊ะรู้สึกเหมือนมันจะเหมือนข้องแคงไหมเพราะมันเป็นตัวๆแต่จริงๆแล้วทานไปมันคล้ายๆขนมเปียกปูน
เออ
ค่ะ
แต่ว่าข้างนอกมันจะมีความแบบเหมือนเป็นตัวหุ้มใสๆไว้อยู่มันจะทำให้เรารู้สึกแบบมันนุ่มละมุน
มันนุ่มค่ะ
ไม่ต้องเคี้ยวเลยอะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเข้าคอปุ๊บไหลเลย
แล้วจริงๆแล้วตัว ได้เลยอะแล้ว
แต่ไม่ติดเพดานด้วยนะคะ
ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่ติดฟันจ้ะ
แหม
ตัวน้ำกะทิอะค่ะชอบมากคือหวานน้อย
อวดกันใหญ่ไม่ได้กินเลยเห็นนะอวดกันใหญ่อ่ะต่อเลยเมนูข้างๆแบบ
อร่อย
DIY มันยังไงครับ
ค่ะต่อไปก็เป็นบัวลอยบ้านกะทิค่ะ
โอ้โหมาแบบนี้เลยเหรอคะพี่อุ้ย
อืม
เสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ
โอ
เห็นเคลมเลยนะฮะว่าเป็นบัวลอยที่อร่อยที่สุดในโลก
้
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่า ถ้าสมมุติคุณป๊อปปี้ไปกับแฟน
อุ้ยตายแล้วพูดไปฮะพูดไปออกรายการออกสื่อที่ได้ไหมเนี่ย
อืม
ค่ะ
หยอกครับหยอกอ่ะต่อฮะยังไงฮะ
แฟนก็จะบอกว่าพี่คะ ก็ทำบัวลอยให้คุณป๊อปปี้
อ๋
อ๋อ
ทาน
อ๋อคือมันอร่อยเพราะว่าเขาเป็นคนทำให้เรา
อ
ใช่
ทาน
คนที่เรารักทำให้เรา
ค่ะ
โอ้
เองกับมือ
ยอ่ะ
ได้ทั้งรสชาติได้ทั้งความรู้สึก ได้ทั้งสายตาที่มองแล้วความสุขใช่ค่ะ
นะ ความ in love ล่ะอ่ะแล้วอย่างพี่ฝนอย่างเงี้ยล่ะถ้าพี่อาร์มตักให้
โอ้โฮ
ก็ยิ่งมีความสุขสิคะ
ถูก <laughs>
ตอนซ้อมไม่ได้แบบนี้นะพี่ฝนนะ
<laughs> มีความสุขแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปทานอาหารไทยแล้วก็ขนมไทยที่แบบว่าหาทานยากแบบนี้ต้องไปที่ไหน
<laughs> อ่า
ค่ะไปที่ร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนมนะคะ
คะพี่อุ้ยคะ
อืม
อยู่ตรงข้ามอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะคะตรงข้ามสน.ตลิ่งชันนะคะ
ครับ
อืม
ตรงเหมือนตรงไปสะพานลอยยูเทิร์นนะคะ
อ๋อเหมือนทาง
อืม
ตรงข้าม
ที่จะเข้ายูเทิร์นร้านจะอยู่ซ้ายมือเลย
ยูเทิร์นค่ะ ซ้ายมือค่ะ
แต่ขับช้าๆระวังเลย
ค่ะ
เนี่ยบรรยากาศดีๆต้องไปนั่งที่ร้านเลยเนาะดู
นะครับผม นี่ นะ
ค่ะ
สิชิลมาก
เหมาะกับครอบครัว
ใช
เวลา
ค่ะ
่
ไปวันหยุดพักผ่อนพาน้องหมาไปก็ได้ด้วย
ได้ค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณอุ้ยมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะขอบ
ๆนะครับผม
ะ
คุณค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะแพมกับพี่บุชเขารอแจกแล้วค่ะกับ Smart Home เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เย้
แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะ
คร
ใครัที่อยากกินขนมจีนฮานอยเนาะวันนี้จากร้านไฮบุญค่ะบอกเลยว่าห้ามพลาด
บ
เพราะว่าขนมจีนของคนเวียดนามเนี่ยกับขนมจีนคนไทยไม่เหมือนกันเลย
ถูกต้องเลย
เป็นแบบนี้นะคะ นี
โหนี่คืออะไรแพมเขาคือเป็นไก่ย่างสมุนไพรใช่ไหมครับ
่ เป็นไก่ย่างสมุนไพรแล้วมีหมูให้เลือกด้วย จะบอกว่าวิธีการทำเนี่ยคือเขาใช้
อืม
ถ่านไม้ในการย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรสชาติของหมูกับไก่ จะแบบ มีกลิ่นหอมถ่านไม้ค่ะ ลองดู
ผมขอชิมก่อนนะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้าง
อืม คือมันหอมสมุนไพรหอมตะไคร้คุณ
หอมตะไคร้เนาะ
อืม
นอกจากนั้นแล้วนะคะ ร้านนี้ยังมีปอเปี๊ยะทอดเวียดนามค่ะ
อืม
จะไม่เหมือนปอเปี๊ยะคนไทยเลย
อืม
แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมีแบบไส้ให้เยอะๆแบบนี้เลย ในราคานะคะ 89 บาทเท่านั้น แล้วถ้าเอาไป อบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ก็จะกรอบ
ใส่หม้อทอด 5 นาทีก็กรอบแล้วครับผมอืม
นอกจากนั้นแล้วเมนูที่ขายดีมากๆเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวฮานอยค่ะ
อ่า
มีให้เลือกทั้งไก่หมูยังคงมีกลิ่นหอมของถ่านไม้เหมือนเดิม
ราคายังไงบ้างครับแพม
เริ่มต้นนะคะ 79 บาทเท่านั้นสำหรับเมนูขนมจีนทุกเมนูเลยมีโปรโมชั่นด้วยค่ะ
อ่า ครับ
โปรโมชั่น 10% ตั้งแต่ออเดอร์แรกเลย โทรมาเลยนะคะที่ 062-490-9944 ค่ะ
ครับ
ร้านถัดไป
แพมคุณชอบทานอาหารกินอาหารเกาหลีไหม
ชอบ
อันนี้เป็นร้านอาหารเกาหลีนะครับที่ราคาย่อมเยาเลยผมไม่ทายว่าบิบิมบับจานนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ค่ะ คือปกติบิมบิมบับก็ประมาณ
ทายมาเลย
250 อัพ
85 บาทแพม
ร้านนี้ 85 บาท
85 บาทคุณจะได้ผัก5ชนิดนะครับแล้วก็ได้แบบว่า ซอสได้ข้าวอร่อยมากๆเลยเวลาทานเอามาคลุกกัน
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ชาจังเมียน
ค่ะ
85 บาท ข้าวผัดกิมจิต๊อกโบกิที่กำลังดังๆไงคุณสตรีทฟู้ด95
ค่ะ
บาทไม่ถึงร้อย
ราคาไม่ถึงร้อย จะบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้เลย
แล้วทางร้านเขานะครับทำกิมจิทำเองด้วย
ค่ะ
มันก็จะผสมอยู่ในเมนูข้าวผัดกิมจิหรือไม่ก็หมูตุ๋นกิมจินะครับผมเป็นซุปกิมจิ
แล้วแบบนี้กล่องเท่าไหร่ 99 บาทไหม
99 บาท
โอ้โห ท่านผู้ชมคะ อันนี้ประมาณเกือบจะครึ่งกิโลค่ะปกติแล้วเนี่ย
ใช่400 กรัม
200 บาทอัพ เพราะดิฉันชอบกินอาหารเกาหลีอยู่แล้ว
เพราะเขาเป็นของ handmade ไงคุณ homemade ไงครับ
จริงเนี่ยตั้งแต่ดู Squid Game นะกินอาหารเกาหลีตลอด จะบอกว่าราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าสนใจนะคะ รีบสั่งซื้อเลยค่ะ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างคะคุณบุช
โปรโมชั่นนะครับผมถ้าแฟนคลับรายการแซ่บพาซ่าสั่งครบ599 บาทแถมฟรี original croffle เขาเป็นลูกครึ่งครัวซอง กับ
ทรัฟเฟิล
วัฟเฟิล
เนี่ยกำลัง
มันก็จะเป็น texture เป็นแบบอร่อยอร่อยครับกรอบๆนะ
ค่ะ
แล้วก็โทรเข้าไปที่ได้เลยโทรเข้าไปได้เลยที่ 061 896 4435 นะครับ
ค่ะ
หรือ add ไลน์สมายซิกตังครับ
ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาขายของของพวกเราทั้งสองคนแล้วนะคะป๊อปปี้กับพี่น้ำฝนแจกของรางวัลต่อลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โหอิจฉาเขามากเป็นร้านอาหารเกาหลีพี่ฝนชอบอาหารเกาหลีไหม
อืม อืม ชอบหนุ่มเกาหลีได้ไหม
ฮะ
<chuckles>
ไม่ได้เออได้แหละ
ได้เนาะ
ถ้าพี่อาร์ไม่ว่าก็ได้อยู่
โอ้เราก็ดูซีรีส์อะไรอย่างงี้ไงก็ได้อาหารก็ชอบ
อ๋อแหม นี่ถ้าพูดไม่เต็มนี่ตกใจเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอเคโอเคจ้ะมา
อ่ะวันนี้ครับพี่ฝนครับ
วันนี้ผู้โชคดีคือคุณณัฐพงษ์ไตรโพค่ะ
นี่วิธีร่วมสนุกง่ายมากครับซึ่งคุณแม่ผมเนี่ยชอบบอกว่าป๊อปปี้อย่าไปบอกคุณผู้ชมบ่อยเขาส่งชื่อมาเยอะแย่งรางวัลคุณแม่ จริงๆไม่ได้นะฮะเราต้องบอกครับเพราะว่าอยากจะให้กับคุณผู้ชมทุกคนเพียงแค่สแกน QR code ครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปนะครับจับได้ชื่อคุณโทรไปรับสายก็รับของรางวัลเลยครับ
<chuckles> ใช่ ใช่แล้วค่ะง่ายๆแบบนี้เลยอยากแจกมากๆรับสายแล้วสวัสดีค่ะคุณณัฐพงษ์
ใช่
ครับผม
โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับผม
คุณณัฐพงษ์อยู่จังหวัดอะไรคะ
อำนาจเจริญครับ
โอ้
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเลยแล้วตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะพี่ที่นู่น
ก็ร้อนครับ
ร้อนอ่ะงั้นก็รักษาสุขภาพ
อันนั้นไม่ได้เป็นแค่จังหวัดเดียวเป็นทุกที่ครับของประเทศไทย <laughs> หยอกครับ
โอเคแต่วันนี้ค่ะจะบอกเลยว่าเนื่องจากว่ารายการเราเพิ่งครบรอบ1 ปีไปอยากให้พี่ณัฐพงษ์ช่วยอวยพรให้รายการแซ่บพาซ่าหน่อยได้ไหมคะ
อืม
อ๋อได้ครับ
เอาเลยค่ะ
<laughs> ก็ขอให้รายการนี้ก็อยู่คู่กับ คนไทยเป็นนานๆครับเพราะว่ามีสาระมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ
คำว่ามี
ช้อบดู
ย
สาระเขามองจากผมแน่เลย
ครับ
ไม่ใช่มองจากพี่
เอาเหรอ
ขอบคุณมากเลยนะคะแล้ววันนี้นอกจากให้พี่ณัฐพงษ์อวยพรแล้วเราก็โทรมาแจกของด้วยวันนี้รับไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
ครับผม
เย
ม
อ๋อ้ ครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับคำอวยพรนะคะฝากดูรายการเราตลอดเลยนะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคัะ
ขอบคุณคร บ่ นี
ครับสวัสดีค่รับ
แสดงว่าเขาดูจริงฮะเขาถึงรู้ว่าผมมีสาระ ยอ
<laughs> ไม่น่าจะหมายถึงป๊อปปี้นะพี่ว่าเรื่องสาระเนี่ย
อ่ะแต่มีละครแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะฮะเกมล่าทรชนนะครับ สองทุ่มครึ่ง อย่าลืมไปติดตามกำลังเข้มข้นเลยครับ
ใช่แล้วค่ะดูกันยาวๆไปเลยนะคะเปิดช่อง3ยาวๆความสุขความสนุกมีให้ตลอดเวลาเลยละค่ะ
ครับผมวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
ส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้ว ค่ะวันนี้พวกเรา
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า